บทที่ 7 ความเจ็บปวดและความมุ่งมั่น บทนำ ชีวิตไม่ได้สู้กับคุณเพราะคุณอ่อนแอ มันสู้กับคุณเพราะคุณเข้มแข็ง มันรู้ว่าถ้าให้ความเจ็บปวดแก่คุณ คุณจะรู้ซึ้งถึงพลังที่ตัวเองมี อริสโตเติล นักปรัชญากรีกผู้ยิ่งใหญ่กล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ คุณสามารถนำเรื่องนี้ไปพิจารณาว่าทุกประสบการณ์ในชีวิตต่างก็ถูกออกแบบมาเพื่อปั้นแต่งและช่วยให้คุณเติบโตไปเป็นเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมและทรงพลังที่สุด หมายความว่าแม้กระทั่งประสบการณ์ย่ำแย่ก็เป็นโอกาสในการเติบโตได้ แทนที่จะเป็นเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรเศร้าโศกหรือรู้สึกแย่เมื่อเจอประสบการณ์เจ็บปวด และการให้เวลาตัวเองเพื่อเยียวยาหลังผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญ ถ้ามักมองว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำเมื่อเกิดเรื่องไม่ดี ชีวิตก็จะทำให้คุณตกเป็นผู้ถูกกระทำเสมอ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้สถานการณ์รอบตัวกำหนดอนาคตคุณ ความเชื่อของอริสโตเติลอาจทำให้คนคิดว่า ใช่เลย ฉันรู้สึกแบบนั้น ซึ่งทำให้พวกเขามีความหวังหรือไม่ก็ทำให้หงุดหงิดบ้าง ผมเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกเช่นนั้น เพราะเวลาใครเจอประสบการณ์น่ากลัวก็ยากมากที่จะเข้าใจเหตุผลว่าทำไม พวกเขารู้สึกอย่างเดียวคือความเจ็บปวด และอาจรู้สึกว่าคนที่พูดคำนี้เพิกเฉยต่อเหตุการณ์ที่พวกตนเจอ อย่างไรก็ตาม พวกเราส่วนใหญ่ก็ผ่านช่วงเวลาที่หนักหนาสาหัสมากอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต เราจึงเชื่อมโยงตัวเองกับคนที่อยู่ในช่วงขาลงได้ในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ได้เข้าใจพวกเขาอย่างถ่องแท้ก็ตาม เพราะเราเองก็อยู่ในช่วงขาลงเหมือนกัน ครูที่โรงเรียนเคยเล่าให้ผมฟังว่าน้องชายเขาเคยตกรถไฟขบวนสุดท้าย ตอนกำลังจะออกจากเมืองที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่ เพื่อกลับบ้านช่วงปิดเทอม พอน้องชายตกรถไฟก็รู้สึกสิ้นหวังและโกรธตัวเอง อย่างไรก็ตาม เย็นวันนั้นเขาได้ทราบว่ารถไฟขบวนที่ตั้งใจจะขึ้นนั้นประสบอุบัติเหตุร้ายแรง ผู้โดยสารเสียชีวิตเกือบทั้งหมด พอได้ยินข่าวนี้ เขาก็ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้พ้นจากวินาทีที่อาจเป็นลมหายใจสุดท้าย และยังบอกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมีเหตุ ผมแน่ใจว่าเพื่อนฝูงและครอบครัวของผู้โดยสารที่เสียชีวิตคงไม่เห็นด้วย แต่จากมุมมองของน้องชายแล้ว เขาเข้าใจคำพูดนี้อย่างถ่องแท้ เพียงเพราะคุณไม่เห็นเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในช่วงเวลาอันท้าทาย ไม่ได้แปลว่าไม่มี ถ้าไม่ใช่เพราะพ่อเสียไปตั้งแต่ผมยังเด็ก ผมคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ และพยายามจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คน ผมคงมีเรื่องราวคนละแบบมาเล่าแทน เพราะประสบการณ์จะต่างออกไป นี่ไม่ได้ช่วยให้ข้อเท็จจริงที่พ่อจากไปดีขึ้น ถ้าพ่อยังอยู่ ผมคงไม่ต้องเจอความลำบากมากมาย แต่คำพูดนี้ก็เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจในการก้าวต่อไปได้ อดีตไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราเปลี่ยนมุมมองตัวเองได้ การเปลี่ยนความคิดจะทำให้เราเริ่มเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นจริงๆแล้วเกิดเพื่อเรา พอเริ่มเปลี่ยนมุมมองให้เป็นบวก ชีวิตก็ดีขึ้น ถ้าเราไม่เปลี่ยนก็จะสูญเสียความเบิกบาน และถูกส่งไปอยู่ในสถานะแรงสั่นสะเทือนต่ำ ความเจ็บปวดเปลี่ยนคน ชีวิตจะทดสอบคุณก่อนที่จะให้สิ่งดีๆแก่คุณ ความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดในชีวิตบางอย่างเป็นผลมาจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุด เราจำเป็นต้องเผชิญกับช่วงขาลงในชีวิต เพื่อที่จะเกิดภูมิปัญญา ความเข้มแข็ง และความรู้ที่จำเป็นสำหรับช่วงขาขึ้น เวลาเผชิญกับช่วงขาลงขณะเดินทางไปสู่ความเปลี่ยนแปลง ชีวิตอาจชวนสับสนและท้าทาย จึงเป็นเรื่องยากยิ่งที่จะเชื่อใจกระบวนการและเชื่อมั่นว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น แต่ต้องจำว่าการนำบทเรียนที่ได้มาใช้ในระหว่างทาง จะทำให้เราเลือกทางที่ดีกว่าเพื่อก้าวไปข้างหน้า ถ้าเคยอกหักมาก่อน คุณอาจตัดสินใจว่าต่อไปจะระวังเวลาเลือกใครมาเป็นแฟน นี่อาจพาคุณสู่หนทางค้นหาคู่แท้ ซึ่งเป็นคนที่ดีต่อคุณมากกว่าคนที่แล้วแล้วมา ทุกทางเลือกจะนำไปสู่ทางเลือกอื่นๆอีกมาก ระหว่างใช้ชีวิตแต่ละวัน จำไว้ว่าถ้าคุณเลือกทางที่แตกต่าง แม้เพียงอย่างเดียว คุณก็อาจเผชิญกับวันที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง สมมุติว่าหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะไปเจอสาวในโรงภาพยนตร์ในการออกเดทครั้งแรก แต่ตัดสินใจหาอะไรกินก่อน ทำให้ท้องไส้ปั่นป่วน เลยต้องเข้าห้องน้ำจนไปหาคู่เดทสาย สาวคนนี้ขี้เกียจจะรอ แล้วก็เลยออกจากโรงภาพยนตร์ไปเพียงไม่กี่นาทีก่อนเขาจะมาถึง พอเขามาถึงโรงภาพยนตร์และรู้ว่าเธอไปแล้ว เขาเลยจะกลับบ้าน แล้วบังเอิญเจอสาวอีกคนและปิ๊งทันที พวกเขามีโอกาสคุยกัน ตกหลุมรักกัน แต่งงานกัน และมีลูกด้วยกัน สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพียงเพราะเขาทำพลาดกับคู่เดทโดยแท้ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด ถ้าเคยมีเรื่องเศร้าในอดีตมาก่อน ลองคิดถึงสิ่งดีๆที่เพิ่งเกิดขึ้นสิครับ แล้วจะเห็นว่ามันเชื่อมโยงกัน เหตุการณ์แรกได้สร้างทางเลือกที่แตกต่างออกไป และนำทางให้คุณพบเจอสิ่งดีบางอย่าง บางครั้งเราก็ต้องย้อนกลับไปมองเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิต และเริ่มเชื่อมจุดต่างๆเข้าด้วยกัน อาจจะมีเหตุผลสำหรับเหตุการณ์แต่ละอย่าง ถ้าดูดีๆ เรื่องราวต่างๆ อาจสมเหตุสมผลขึ้นมา ถ้าเป็นเช่นนั้น แน่ใจได้เลยว่าทุกเหตุการณ์ที่จะเกิดในอนาคต ต่างก็เกิดขึ้นอย่างมีเหตุ ไม่ว่าจะทำให้เจ็บปวดหรือสุขก็ตาม บทเรียนจะซ้ำรอย ชีวิตควบคุมคุณ ทั้งจะเหวี่ยงคุณ เตะตอนคุณล้ม แล้วยังกระทืบ แต่คุณก็ยังรอดชีวิตและเดินเหินอยู่ได้ในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะคุณผ่านความท้าทายที่บางคนรู้สึกว่ายากเย็นมาได้แล้ว ถ้าจะภาวนาขอให้สถานการณ์ที่เจอเปลี่ยนไป ให้ระลึกว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้นเพื่อที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลง ชีวิตให้บทเรียนในแบบที่เราจัดการได้ และช่วยให้เราดึงจุดดีที่สุดของตัวเองออกมา แล้วจะทดสอบอีกเพื่อให้แน่ใจว่าเราเรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมาแล้วจริงๆ บททดสอบเหล่านี้บางอย่างก็โหดร้าย และบางอย่างก็ค่อนข้างปราณีบางช่วงเราเจออุปสรรคเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจเป็นเพราะเราไม่ได้เรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมาอย่างถ่องแท้ ทางที่ดีที่สุดที่จะแน่ใจได้ว่าบางคนได้เรียนรู้จากบทเรียนแล้วก็คือ การทดสอบพวกเขามากกว่าหนึ่งหนต่อไปเรื่อยๆ คุณอาจผ่านบทเรียนที่ผมเพิ่งให้ไปอย่างง่ายดาย เพราะยังเป็นเรื่องสดใหม่อย่างไรก็ตาม ถ้าผมให้บททดสอบเดียวกันในอีก 2-3 เดือนต่อมา นั่นอาจท้าทายกว่าเดิม และจะเป็นบททดสอบอย่างแท้จริงว่าคุณเข้าใจสิ่งที่เรียนรู้ไหม เช่น ถ้าคุณเร่งรัดความสัมพันธ์กับใครสักคนที่ไม่รู้จักดี แล้วจบลงด้วยความเจ็บปวด บทเรียนก็อาจเป็นการที่คุณต้องรู้จักใครสักคนดีพอก่อนที่จะกระโดดเข้าสู่ความสัมพันธ์กับเขาแค่บอกว่าได้เรียนรู้บทเรียนแล้วยังไม่พอ คุณต้องพิสูจน์ด้วย แล้วจักรวาลก็อาจแนะนำให้คุณรู้จักกับคนใหม่ที่มีเสน่ห์เกินต้านทาน คุณต้องพิสูจน์ว่าตัวเองเรียนรู้บทเรียนที่ผ่านมาแล้ว ถ้าคุณกระโดดเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่อย่างรวดเร็ว ก็มีโอกาสเจ็บปวดอีก ไม่ต้องใส่ใจกับตัวอย่างนี้จริงจังหรอก แต่คุณคงเห็นแล้วว่าบางคราวเราก็โดนบททดสอบเดิมมากกว่าหนึ่งหน และอาจจะยากขึ้นด้วยในครั้งที่2หรือ 3 สังเกตสัญญาณเตือน คุณคงไม่ขึ้นรถแล้วกังวลทันทีว่าจะประสบอุบัติเหตุ นั่นคงเป็นวิถีชีวิตที่น่าพรั่นพรึงมาก และคงทำให้เป็นบ้า อย่างไรก็ตาม คุณก็ใช้มาตรการต่างๆ อย่างการคาดเข็มขัดนิรภัย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บรุนแรง หากเกิดอุบัติเหตุจริง การกระทำนี้ยังอาจเกิดจากความกลัวได้เช่นกัน แต่นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงเกิดความกลัว เพราะช่วยปกป้องเราจากอันตรายนั่นไง ถ้าคุณก่อให้เกิดอุบัติเหตุรถชนเพราะดื่มแอลกอฮอล์มากไป แต่คุณรอดมาได้ แล้วยังทำแบบนี้อีก ก็คงเป็นการไร้ความรับผิดชอบมากเกินไปแล้ว ถ้าทำจริงๆ เท่ากับว่าคุณอาสาเอาตัวเองไปอยู่ในอุบัติเหตุครั้งใหม่ ซึ่งอาจพาคุณไปสู่ความตาย พูดอีกอย่างคือ คุณเมินเฉยต่อบทเรียนและบอกกับจักรวาลว่าตัวเองควรได้รับบทเรียนนี้อีกดังนั้นขอให้ใส่ใจสัญญาณเตือน จักรวาลจะคอยนำทางให้คุณอย่างแท้จริง และอย่างมีความหมาย เพื่อให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าในชีวิต แต่ถ้าบางอย่างไม่ได้เป็นดั่งที่ต้องการ ก็ถามตัวเองว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้าง เพราะทุกประสบการณ์ที่ย่ำแย่ต่างก็มีผลลัพธ์ให้เรียนรู้ ถามตัวเองว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และอย่าเลือกหนทางที่ไม่ดี แต่พยายามมองให้เป็นแง่ดี หรือปล่อยให้ความอยากและความสบายชั่วคราว จูงใจให้คุณเสี่ยงกับความเจ็บปวดมากกว่านี้ ถ้ามัวแต่กินเค้กที่ไม่ดีต่อสุขภาพทีละคำ คุณจะไม่ได้เป็นเหยื่อของมันอีกต่อไป แต่กลายเป็นอาสาสมัครผู้หิวโหยแทน จุดมุ่งหมายที่สูงขึ้นของคุณ คุณเกิดมาพร้อมกับความเป็นไปได้ ความสามารถ พรสวรรค์ สติปัญญา ความรัก และความเฉลียวฉลาดที่จะแบ่งปันกับโลกใบนี้ คุณเกิดมาเพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้น คุณมีจุดมุ่งหมาย และจนกว่าจะเริ่มใช้ชีวิต ดังนั้นคุณจะเจอกับความว่างเปล่าภายในตัวคุณ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย แต่มันรู้ว่าคุณมีดีกว่านี้ ผมเชื่อว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่สร้างประโยชน์แก่โลก จุดมุ่งหมายนี้รวมถึงประสบการณ์ความรักที่ไร้เงื่อนไขและความเบิกบาน คือเหตุผลที่พวกเรามีชีวิตอยู่ จุดมุ่งหมายทำให้ชีวิตเรามีความหมาย พวกเราส่วนใหญ่พบว่าเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าจุดมุ่งหมายแท้จริงของเราคืออะไร บางคนอาจรู้ แต่ก็มักถูกบังคับให้ทำตามธรรมเนียมสังคม และปฏิเสธจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เพราะมองว่าเป็นจริงได้ยาก นึกถึงลูกฟุตบอลสิครับ จุดมุ่งหมายของลูกฟุตบอลคือถูกเตะ ถ้าลูกฟุตบอลอยู่นิ่งๆ ตรงมุมหนึ่งของห้อง จุดมุ่งหมายของมันก็จะถูกละเลย อย่างไรก็ตาม มันไม่สนใจ เพราะมันไม่มีวิญญาณ สมมุติว่าลูกฟุตบอลมีวิญญาณและมีความตระหนักรู้ ถ้าลูกฟุตบอลอยู่แต่ในมุมหนึ่งของห้อง มันคงรู้สึกแปลกๆในใจ เหมือนขาดอะไรบางอย่าง ลูกฟุตบอลอาจไม่เคยถูกเติมเต็มเลย เพราะอาจรู้สึกว่าคุณค่าที่แท้จริงของมันไม่เคยปรากฏต่อโลกใบนี้ ทีนี้สมมุติว่าในที่สุดก็มีคนหยิบลูกฟุตบอลนี้และโยนมันไปรอบๆ ตอนที่ลูกฟุตบอลแล่นไปในอากาศ มันรู้สึกปลาบปลื้มยินดี แต่ชั่วขณะต่อมาลูกฟุตบอลก็รู้สึกว่างเปล่าอีก เพราะถึงมันจะสนุกแต่ก็ไม่เพียงพอ ลูกฟุตบอลอาจถูกนำไปใช้หลากหลาย ได้เห็นการกระทำมากมาย แต่มันก็ยังรู้สึกไม่เติมเต็ม ลูกฟุตบอลสรุปว่ายิ่งมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นในชีวิต มันก็ยิ่งเข้าใกล้การเติมเต็มทุกที แต่ยิ่งมันเจอประสบการณ์มากเท่าไหร่ ความคิดนี้ก็ยิ่งไม่จริงเท่านั้น จนกระทั่งวันหนึ่งลูกฟุตบอลถูกเตะ วินาทีนี้เองที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีความหมายขึ้นมา มันเข้าใจแล้วว่าตัวเองถูกสร้างเพื่อเตะนั่นเอง ลูกฟุตบอลย้อนมองเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นและเริ่มต่อจุดต่างๆเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนที่มันถูกเหวี่ยงไปในอากาศ และตอนที่รู้สึกว่ามีคนกดมัน แล้วก็รู้สึกถึงความตื่นเต้นที่เกี่ยวโยงกับจุดหมายตัวเอง ลูกฟุตบอลจึงรู้แล้วว่าตัวเองค้นหาอะไรตลอดมา เราพึงพอใจเล็กน้อยจากการเข้าไปมีบทบาทที่ไม่ได้เป็นจุดมุ่งหมายแท้จริงของชีวิต แต่ก็พอใจไม่ได้นาน ผมไม่ได้บอกว่าคุณรู้สึกเบิกบานไม่ได้เลย เพราะถึงอย่างไรเราก็เพิ่มแรงสั่นสะเทือนได้เสมอ แต่จะรู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริงเมื่อบรรลุจุดมุ่งหมายอย่างที่ถูกสร้างมาเท่านั้น คุณอาจพบว่าแนวคิดของการมีจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้นไม่น่าเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณพบสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งกลางสนาม ก็คงเดาว่าใครทำหล่นไว้ แทนที่จะคิดว่านี่เป็นสิ่งซับซ้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกว่าหลายล้านปี โดยไม่มีใครเป็นผู้สร้างสรรค์ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็หลงเชื่อว่ามวลมนุษยชาติซึ่งซับซ้อนกว่าสมาร์ทโฟนมากนัก สร้างขึ้นตามลำดับการกลายพันธุ์และการอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด คนจำนวนมากดูจะยอมรับว่าตัวเองไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิต และเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งในจักรวาลซึ่งมีกาแล็กซี่นับพันล้าน อย่างไรก็ตาม คุณย่อมมีจุดมุ่งหมายของชีวิตแบบเดียวกับสมาร์ทโฟนแน่นอน คนที่ไม่ค่อยเชื่อในจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้นนั้น ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่หรอก พวกเขาใช้เวลาทั้งชีวิตเพียงเพื่อพอมีรายได้ประทังชีพ จุดมุ่งหมายในชีวิตของพวกเขาจะขับเคลื่อนด้วยความอยู่รอดไปวันๆเสมอ ซึ่งก็คือความจำเป็นต้องใช้จ่าย แน่นอนว่าการใช้จ่ายก็สำคัญ เราต้องจ่ายค่าอาหาร น้ำ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และค่าน้ำค่าไฟ แต่เชื่อจริงๆหรือว่าคุณเกิดมาบนโลกใบนี้เพียงเพื่อจะมีตัวตนในลักษณะนั้นแล้วก็ตายไป เชื่อจริงๆหรือว่าชีวิตคือการหาเงินก็แค่นั้น ชีวิตจะดีขึ้นถ้ามีจุดมุ่งหมาย เมื่อพบเหตุผลอันเปี่ยมด้วยความหมายในสิ่งที่ทำอยู่ คุณจะรู้สึกเติมเต็ม คนจำนวนมากใช้ชีวิตแต่ละวันไปกับการทำงานที่ไร้ความหมายสำหรับพวกเขา และใช้ชีวิตอย่างอิสระ2วันในแต่ละสัปดาห์ ในช่วง2วันนี้พวกเขาทำอะไรน้อยมาก หรือไม่ก็หาความสุขอย่างเต็มที่แบบเดียวกับที่ผมไปคลับทุกสุดสัปดาห์ ทุกสัปดาห์พวกเขาจะรอคอย2วันนี้ หวังว่าเวลาอันมีค่าจะรีบผ่านไป เพราะให้เวลาอิสระที่ไม่ต้องทำงานมาถึงไวขึ้น ผลก็คือทั้งชีวิตผ่านไปในชั่วพริบตา ชีวิตมักยากและเงินก็ช่วยให้เรามีอิสระขึ้น แต่ก็ขอให้เชื่อว่าคุณสามารถบรรลุจุดมุ่งหมายเพื่อเพื่อนมนุษย์ได้ และยังมีรายได้เพียงพอความต้องการ จุดมุ่งหมายนี้ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โต คุณไม่ต้องเป็นดาไลลามะองค์ต่อไป หรือเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กคนต่อไป อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องค้นหาเพื่อเพิ่มคุณค่า และทางเดียวที่จะทำได้ก็คือการทำสิ่งที่ชอบอย่างเต็มที่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมความชอบจึงมีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตที่ดีกว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ดารินแอนกาผู้มีญาณทิพย์อ้างว่าตนเองสามารถสื่อสารกับตัวตนอะไรสักอย่างที่เรียกว่าบาชาได้ แนะนำว่าการติดตามความตื่นเต้นของคุณเป็นทางลัดที่สุดที่จะตระหนักว่าตัวเองต้องการอะไร ก้าวต่อไปของคุณควรเป็นสิ่งที่รู้ว่าน่าตื่นเต้นที่สุดเสมอ บาชาบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องหาเหตุผล แค่ลงมือทำก็พอ ดังนั้นขอให้มือทำสิ่งที่คุณรู้สึกตื่นเต้นจริงๆ และต้องแน่ใจด้วยว่าไม่ได้เลือกสิ่งนั้นเพียงเพราะนึกถึงอย่างอื่นไม่ออก หรือเลือกเพราะคิดว่าคนอื่นจะมองว่าสิ่งนั้นน่าตื่นเต้น สิ่งที่คุณเข้าหาโดยธรรมชาติไม่ได้เป็นความบังเอิญ มันเลือกคุณแบบเดียวกับที่คุณไล่ตามมัน เรื่องก็ง่ายๆแค่นี้เองเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำให้สับสนเกินไปว่าคุณต้องคิดทุกอย่างไว้พร้อมสรรพ แล้วก็อย่าหลอกตัวเองและบังคับให้ทำสิ่งที่รู้สึกว่าไม่เหมาะ เช่น ถ้าคุณชอบการวาดรูปมาก อาจเริ่มจากการสร้างเว็บไซต์หรือบัญชีโซเชียลมีเดียและแชร์ผลงานของคุณให้โลกเห็น อย่าพยายามขายรูปวาดของคุณหลายพันปอนด์ตั้งแต่แรก โดยเฉพาะถ้าการทำเช่นนั้นดูเป็นไปได้ยากสำหรับคุณในขั้นนี้ และควรเป็นสิ่งที่เต็มใจทำโดยไม่ได้เงิน ไม่คาดหวัง เพราะเป็นสิ่งที่คุณชอบจริงๆ ถ้าสิ่งนั้นไม่ทำให้ตื่นเต้นก็ไม่เหมาะกับคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องรีบเลิกทำสิ่งอื่นที่มุ่งมั่นอยู่ และทำให้ตัวเองเสี่ยงทางการเงิน แต่ต้องรักษาความอยากรู้อยากเห็น และความหิวกระหายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงในทางบวก และก้าวต่อไปสู่สิ่งที่กระตุ้นใจ กายและวิญญาณของคุณ อย่าห่วงว่าขั้นต่อไปต้องทำอะไร หรือห่วงว่าสิ่งต่างๆ จะปรากฏแก่คุณอย่างไร ถ้าคุณแสดงความตื่นเต้นต่อจักรวาล มันจะให้สิ่งที่น่าตื่นเต้นมากขึ้น โอกาสอันน่าอัศจรรย์จะตามมา และช่วยให้คุณค้นพบเส้นทางชีวิต ตราบใดที่คุณลงมือทำเมื่อได้รับสัญญาณ ก้าวเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย ทั้งยังพาไปสู่สิ่งที่ใหญ่กว่า เดี๋ยวคุณก็จะหาทางทำให้สิ่งที่ชอบทำเงินได้ อาจเป็นส่วนขยายของสิ่งที่กำลังทำ หรือถ้าทำงานที่ไม่ชอบอยู่ ก็หมายความว่าคุณจะเลิกทำได้ในที่สุด แล้วมุ่งมั่นเพื่อจุดหมายจริงๆ แบบเต็มเวลา คุณถูกสร้างมาด้วยความตั้งใจ และมีชีวิตเพื่อช่วย รัก ส่งเสริม ปกป้อง และให้ความสำราญ คุณมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ และทำให้คนอื่นยิ้ม คุณมีชีวิตอยู่เพื่อทำสิ่งที่แตกต่าง คุณจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้ในเวลานี้หรอก ถ้าไม่ได้มอบสิ่งใดๆ ให้คนอื่นเลย การมีตัวตนของคุณมีจุดมุ่งหมายอยู่เบื้องหลัง และพอค้นพบว่าสิ่งนั้นคืออะไร คุณไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนพลังงานของโลกนี้ แต่ยังได้ประสบกับความอุดมสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตด้วย